สองพันยี่สิบสี่ ครับกับรองเท้า New Balance วันนี้มาแนะนำครับว่ารุ่นไหนเหมาะกับใครบ้างนะครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า New Balance เนี่ยแยกออกเป็น สอง สายนะรองเท้าวิ่งเนี่ยจะมีสายที่เรียกว่า Fresh Foam กับสายที่เรียกว่า Fuel Cell นะครับเริ่มต้นจาก Fresh Foam ก่อน Fresh Foam จะเป็นรองเท้าสาย support เน้นความนุ่มสบายในการสวมใส่นะครับไล่มาจากตัวเรือธงคู่แรกนั่นก็คือ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสาม คู่นี้ครับ โฟม Fresh Foam X ที่หนานุ่มนะครับมากับความพรีเมียมในการสวมใส่นะฮะ คู่นี้วิ่งชิลวิ่งสบายใส่แล้ว รับรองเลยว่านุ่มแน่นอน ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับนี่หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ก็มีหลายสีนะครับเพื่อนๆครับมีไล่สีแบบเป็นเบจเบสธรรมดาสีฟ้าๆแบบนี้หรือจะเป็นสี earth tone แบบนี้ใส่ไปเที่ยวได้แบบสบายๆเพื่อนๆสามารถไป match กับเสื้อผ้าชุดต่างๆได้เลยนะครับทีนี้ตัว take down ลงมาหน่อยจากหนึ่งศูนย์แปดศูนย์นะครับเพื่อนๆครับ ห้าพันเก้าร้อย บาทเนี่ยถ้าอยากจะได้คู่ที่ราคาต่ำกว่ามานิดนึงตัว แปดแปดศูนย์ ครับเพื่อนๆ Fresh Foam X เหมือนกันนะครับ แปดแปดศูนย์ นะครับเพียงแต่ว่าความพรีเมียมอาจจะลดลงนิดหนึ่งนะครับก็ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาท แต่สีเนี่ยถ้าเข้ามาดูที่ร้านเนี่ยครับก็จะมีสีแบบโทนประมาณเนี้ยมินิมอลเนี่ยนะครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ดีไซน์ก็จะคล้ายๆกันแต่ความหนาก็จะลดลงมานิดนึงนะครับจากหนึ่งศูนย์แปดศูนย์แล้วไป แปดแปดศูนย์ แล้วก็นะครับตัวที่เป็นเริ่มต้นเลยนะครับ budget save ลงมานิดนึงก็คือตัวคู่นี้ครับ หกแปดศูนย์ ครับ เป็นสายเดียวกันหมดนะครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ แปดแปดศูนย์ แล้วก็ หกแปดศูนย์ ต่างกันที่ราคาแล้วก็วัสดุนะครับคู่นี้จะไม่ใช้ Fresh Foam X และจะเป็น Fresh Foam เฉยๆผมคิดว่าก็ยังมีความนุ่มสบายอยู่บ้างนะครับแต่อาจจะน้อยกว่า Fresh Foam X นิดหนึ่ง Fresh Foam ใน หกแปดศูนย์ เนี่ยอยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาทครับรองเท้าคู่นี้ ครับความพรีเมียมก็จะลดลงมานะครับไล่ลงมาทีนี้หลายๆคนบอกว่าอยากได้ความ support ที่มากขึ้น เป็นคนเท้าแบนนะครับอยากได้ stability ความมั่นคงที่เพิ่มขึ้นมาหน่อยมีไหมมี Fresh Foam X แปดหกศูนย์ ครับจาก New Balance คู่นี้ วี สิบสี่ ด้วยรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาเลยโฟมใช้ Fresh Foam X เหมือนเดิมนะครับเหมือนกับรุ่น แปดแปดศูนย์ แล้วก็ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ แต่จะเพิ่มตัวแผ่นนี้เข้ามาครับอยู่ตรงกลางนี่เพื่อนๆนะสังเกตนะฮะจะมีแผ่น plate ตรงกลางที่เติมความมั่นคงเข้าไปนะครับอ่า นี่นะครับ แล้วก็ผมสัมผัสจากตรงนี้บริเวณนี้ อุ้งเท้าด้านในเนี่ย ตรงนี้จะแข็งและ firm ขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับ ในรุ่น แปดหกศูนย์ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่เป็นคนเท้าล้มนะครับอยากได้รองเท้า New Balance สักคู่หนึ่งเนี่ยก็ลองแวะเข้ามาดูได้ แปดหกศูนย์ จริงๆจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะ วองโก้อืมวองโก้แต่วองโก้ยังไม่เข้าไทยนะครับมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับโอเค แล้วก็ในตระกูลของ Fresh Foam ถ้าอยากได้แบบหนาที่สุดหนาที่สุดเลยนะครับ นุ่มนุ่มที่สุดไหมนี่ยังไม่รู้ยังไม่เคยลองแต่หนาที่สุดเลยนะฮะในตระกูลนี้จะมีอีกคู่หนึ่งนั่นคือคู่นี้ครับ Fresh Foam X More ครับ นี่คือ รองเท้า New Balance ที่โฟมหนาที่สุดแล้วนะ ดูสิเพื่อนๆลองดูเปรียบเทียบกับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ สิ หนาไหม หนาแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ ใช้ Fresh Foam X ทั้งผืนเต็มๆแผ่นเหมือนกัน แต่ความหนาจะต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ อันเนี้ยหนาสุดราคาอยู่ที่ หกพัน บาท Fresh Foam X หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ห้าพันเก้าร้อย Fresh Foam X More อยู่ที่ หกพัน บาทนะครับ ได้โฟมที่หนามาก ตัวใหญ่มาก นุ่มแหละ แต่นุ่มขนาดไหนเนี่ยยังไม่รู้นะครับ คู่นี้นะครับ Fresh Foam More นะครับ แล้วก็มีอีกคู่หนึ่งนะ ซึ่งเพิ่งออกมาปีนี้เป็นซีรีส์ใหม่ของเขาเลยนะครับ นั่นก็คือคู่นี้ครับ Fresh Foam X Balos ความพิเศษของคู่นี้นี่นะครับ ตัวโฟมเนี่ย จะผสมตัว พี อี บี เอ เข้าไปนะทำให้เติมความเด้งเข้าไปให้กับตัว Fresh Foam X หลายคนบอกว่า Fresh Foam X มันนุ่มมันนุ่มมากใช่ พอมาในรุ่นนี้ Balos เนี่ยครับเขาเติม วัสดุ พี อี บี เอ ผสมเข้าไปด้วยทำให้โฟมเนี่ยมันมีความเด้งมีการตอบสนองที่ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็การดีไซน์ของรองเท้าก็เป็นทรง rocker shape มากขึ้นเหมือนกันครับ คู่นี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็เพิ่งออกในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ด้วยนะครับ หกพันสี่ร้อย บาทครับสำหรับค่าตัวของ Fresh Foam X Balos จาก New Balance โอเคนะครับ เรียบร้อยผ่านไปเนี่ยตระกูล Fresh Foam ทั้งหมดของ New Balance นะถ้าเหมาะกับใครบ้างเหรอ ใครอยากได้รองเท้าแบบนุ่มสบายเลยนะ เป็นเรือธงไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ ก็ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ อยากได้การตอบสนองที่ดีขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็เป็น Balos คู่นี้ นะครับ อยากได้ตัวใหญ่ๆนะ อยากได้แบบ support เยอะๆนะครับ ก็ต้องเป็น Fresh Foam More คู่นี้ ใครเป็นคนเท้าแบน มีปัญหาเรื่องเท้าล้มนะครับ ก็ต้องเป็น แปดหกศูนย์ คู่นี้ ทั้งหมดทั้งมวลอยากให้มาลองกันที่ร้านก่อนนะครับ จะได้รู้ว่าตัวเองนั้นชอบแบบไหน feel ประมาณไหนนะครับอ่ะทีนี้มาดูตระกูล FuelCell บ้าง ตระกูล FuelCell เนี่ยจะเป็นตระกูลที่เน้นเรื่องของการทำความเร็วเป็นหลักนะครับ Fresh Foam คือการใส่แบบวิ่งสบายๆ FuelCell คือการใส่เพื่อเริ่มทำความเร็วขึ้นมาแล้ว เริ่มต้นที่ตัวแรกก็คือ Propel วี ไฟว์ ครับ คู่นี้ครับ Propel วี ไฟว์ จะใช้ตัวโฟม FuelCell นะครับ แล้วมีแผ่น plate ที่อยู่ตรงกลางเติมความมั่นคงเข้าไปนะฮะ คู่นี้เนี่ยเป็นการเริ่มต้นของตระกูล FuelCell นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย บาท หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับว่าดีไซน์ของสองตระกูลจะต่างกัน แต่จะมีมี ดี เอ็น เอ ที่เหมือนกันอ่านะ ดี เอ็น เอ ของฝั่งนี้ก็จะเป็น ดีไซน์ประมาณนี้เป็นเหลี่ยมเป็นสันแบบนี้นะครับ อันนี้คือ Propel วี ไฟว์ ครับ เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ทีนี้ถัดมา ถ้า ไล่มาก็คือคู่นี้ครับ น้ำหนักที่เบา นะครับ ใช้ซ้อมทำความเร็วได้เหมือนกัน นั่นก็คือ Rebel วี โฟร์ ครับ Rebel วี โฟร์ จะไม่มีแผ่น ไนลอนหรือแผ่น plate ใดๆนะครับ โฟมใช้ Fuel Cell เหมือนกันนะครับ ราคา ห้าพันสี่ร้อย บาทนะ นี่ คู่นี้เป็นสีแรกนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ โอเคนะดีไซน์ก็จะมาในโทนประมาณเดียวกันนะครับ ทีนี้ถัดขึ้นมาจาก Rebel ก็จะมาเจอคู่นี้ครับ เอส ซี Trainer วี ทรี ครับ เอส ซี Trainer วี ทรี จะเป็นรองเท้าคู่ซ้อมที่มีโฟมหนาที่สุดนะครับ ในตระกูลของ Fuel Cell และ คู่นี้จะถูกออกแบบมาให้จับคู่ซ้อมกับ เอส ซี Elite ครับ คู่นี้เป็นคู่ซ้อมซ้อมได้ Daily Trainer Long Run ก็ได้นะครับ แล้วก็คู่นี้เป็นคู่แข่งก็คือ เอส ซี Elite มีแผ่น Energy Arc Carbon เหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ ใช้โฟมชุดเดียวกัน Feeling ใกล้เคียงกันมาก เอส ซี Trainer จะอยู่ที่ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วน เอส ซี Elite จะอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะฮะทีนี้มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ นั่นก็คือ เอส ซี Pacer วี ทู ครับ เป็นรองเท้าตัวท็อปเหมือนกันราคา แปดพันเก้าร้อย บาท มีแผ่น Energy Arc เช่นเดียวกันและโฟมเป็น Fuel Cell เหมือนกัน แต่ทำไมทำไม New Balance ถึงมีตัวท็อป สอง คู่ในราคาเท่ากัน แปดพันเก้าร้อย บาท ทั้ง สอง คู่นี้นะครับ เป็นรองเท้าตัวท็อปของ New Balance แต่มาคนละสาย สายแรกเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆ คนไหนเป็นคนที่ชอบซิ่งนะทำความเร็วในระยะสั้นนะครับ ผมจะแนะนำว่า Pacer เนี่ยน่าจะตอบโจทย์และเหมาะสำหรับคุณ ส่วนใครที่เป็นสายวิ่ง pace คงที่ต้องการการตอบสนองตลอดทางนะครับ ต้องการการ support ที่มากขึ้นหน่อย ก็คือคู่นี้นั่นแหละ เอส ซี Elite วี โฟร์ นะครับ นี่ครับ โอเคนะฮะ นี่ก็เปรียบเทียบให้ดูนะครับ ก็โดยรวมแล้วเนี่ย ถ้าสำหรับในตระกูล Fuel Cell นะครับ เริ่มต้นก็จะแนะนำ Propel ก่อน เพราะราคาถูกสุดแล้ว สี่พันสี่ร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดชอบตระกูลนี้ อยากจะหารองเท้าอีกสักคู่หนึ่งผมจะแนะนำให้มาลองคู่นี้ เอส ซี Trainer เจ็ดพันห้าร้อย เป็นคู่เดียวจบก็ได้เลยนะ ใส่ได้ทั้งซ้อมแล้วก็ลงแข่งได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าอยากซ้อมทำความเร็วคู่ที่อยากจะแนะนำคือให้ลองใส่ Rebel แทน เพราะ Rebel จะน้ำหนักเบากว่านะครับ แล้วก็คู่ที่แข่งมา สอง สายเลยนะ จะเป็น Elite หรือจะเป็น Pacer ก็ได้ อยู่ที่สไตล์การวิ่งของเพื่อนๆครับ โอเคนะครับ นี่คือทั้งหมดของ New Balance Fuel Cell ครับ ทั้งหมด สอง ตระกูลนะครับ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆครับ อยากให้เพื่อนๆทุกคนนั้นได้มีโอกาสมาลองสวมลองใส่ที่ร้าน ตอนนี้ผมถ่ายอยู่ที่ New Balance สาขา M Sphere นะครับ ก็มีรองเท้าค่อนข้างครบเลยทีเดียวนะครับ และสุดท้ายบอกเพื่อนๆเสมอครับว่าไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุดนะครับ แต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณ คลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ